จะได้ปรารภธรรมะสู่กันฟัง เนื่องด้วยวันนี้ เป็นวัน เดือน10แรม8ค่ำ ซึ่งตรงกับวันที่3 ตุลาคม 2531 เป็นวันที่ พุทธบริษัทได้รักษาอุโบสถศีล เป็นผู้ที่ เสียสละกิจบ้านการเรือน มา ทำความสงบกายสงบวาจา สงบใจสำรวมอินทรีย์หก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้าย ในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ การรักษาอุโบสถศีลนี่ มันสำคัญอยู่ที่การสำรวมอินทรีย์ เมื่อสำรวมอินทรีย์ได้ ทำใจให้เป็นกลาง ในระหว่างตากับรูปหูกับเสียงเป็นต้น ไม่หลงยินดียินร้ายไปตาม เช่นนี้จึงจะชื่อว่า เป็นการรักษาศีลอุโบสถ โดยแท้ <coughs> แม้ผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นพระภิกษุสามเณรก็เหมือนกัน อันพระภิกษุสามเณรนี่ ไม่อ้างกาลอ้างเวลา คือเป็นการสำรวมอินทรีย์อยู่เป็นนิจ ทำจิตให้เป็นกลาง ต่ออารมณ์ต่างๆที่ อารมณ์ที่น่ายินดี ก็ดีอารมณ์ที่น่ายินร้าย มา ถูกต้องเข้า ก็ไม่หลงไหลไปตาม มีสติควบคุมจิตให้เป็นกลางอยู่ได้ อย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ดังนั้นให้รู้จักความหมาย ของการประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์จะบริสุทธิ์ ผุดผ่องได้ ก็เพราะการสำรวมศีลสำรวมอินทรีย์ ให้สม่ำเสมอไป นี่แหละ ผู้รักษาอุโบสถศีลก็เหมือนกัน ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี่ จะต้องตั้งอกตั้งใจสำรวม กายวาจาใจ สำรวมอินทรีย์หกดังกล่าวมานี่ ให้สม่ำเสมอไป อย่าให้ใจมันหวั่นไหวไปตามเรื่องต่างๆที่กระทบกระทั่งมา อย่างนี้จึงการรักษาอุโบสถศีลมันก็ถึงจะ เป็นศีลอันบริสุทธิ์ได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานิสงส์ แห่งการรักษาอุโบสถศีลนี่นับว่ามีมากมายทีเดียว อุโบสถศีลหรือว่า ศีลแปดอันนี้ ท่านกล่าวไปตลอดถึงพระอรหันต์ หมายความว่าพระอรหันต์นี่ท่านมีหมดทุกศีลก็แล้วกันแหละ นับแต่ศีลห้า ศีลแปดศีล10ศีล227หรือศีลสี่ ได้แก่ปริสุทธิศีล เมื่อนี้พระอรหันต์นี่ท่านมีศีลเหล่านี้หมดแล้ว ท่าน มีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยดี ไอ้ผู้ที่ ยังไม่บรรลุอรหัตผล เช่นนี้ก็ต้องพยายาม สำรวมศีลสำรวมอินทรีย์ไป ให้เต็มความสามารถของตน ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะไม่ได้พบแหละคำว่าอรหัตตคุณ หรือว่าอรหัตตผล ก็จะไม่ได้พบผ่านเลยทีเดียวแหละ เพราะคำว่าพระอรหันต์นั่น แปลว่าพระผู้ยุติ ในการเกิดอีกต่อไปแล้ว หรือว่ายุติจากภพจากชาติต่างๆ เป็นนั้นว่าตัดภพตัดชาติขาดไปแล้ว จึงได้นามว่าอรหันต์ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา ทุกคนก็ต้องให้มุ่งไปตรงนั้นเลย ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ก็ไม่ชื่อว่าผู้ปฏิบัติธรรม ยังจะมา อ้างโน้นอ้างนี่ว่าตนนั่นไม่มีความสามารถ ตนนั้นทำไม่ได้ อะไรต่ออะไรอย่างนี้นี่ นับว่าเป็น ความไม่ฉลาดของผู้นั้น ผู้ฉลาด ไม่เป็นเช่นนั้น ผู้ฉลาดนี่ เมื่อมองเห็นลู่เห็นทาง ดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทางดังกล่าวนั้นแล้ว ก็ไม่ย่อท้อ มีแต่ตั้งหน้าทำความดีไป ฝึกตนไปเรื่อยๆ ไม่ท้อถอย เพราะว่า ถ้าว่าเราท้อถอยเสีย มันก็จะนานถึงจุดหมายปลายทาง ก็จะต้องได้เสวยทุกข์ทนทรมาน ไปในสงสารนี่ นานไม่รู้ว่า กี่ชาติกี่ภพ ธรรมดาผู้มีปัญญาย่อมมองเห็นอย่างนั้น แล้วจึงไม่ถอยหลัง พยายามฝึกตนไป กิเลสอันใดที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละ เราก็เพียรละมันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องอ้างนั้นอ้างนี้อะไรเลย มีแต่ละกับละอย่างเดียว นั่นแหละ เช่นความรักอย่างนี้นะ ก็ทรงสอนให้ละแหละ ถ้าไม่ละความรัก ก็ไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ ความชังก็เหมือนกัน ถ้าไม่ละความชังก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะรักกับชังมันทำจิตให้หวั่นไหว เมื่อจิตหวั่นไหวแล้ว ไม่มีทางเราจะไปบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานได้ แม้แต่สวรรค์ก็ยากที่จะไปได้ อย่าว่าแต่พระนิพพานเลย <coughs> อันผู้จะไปสวรรค์ได้นั่นนะ มันก็ต้องเห็นโทษของโลกสงสารอันนี้ก่อน เห็นความทุกข์ในโลกสงสารอันนี้ ว่าการเกิดมีชีวิตอยู่เป็น ในโลกอันนี้นะ มันแสนทุกข์ แสนทรมาน ไม่มีอิสระเสรี มีแต่เครื่องผูกมัดลัดลึง ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่อย่างนั้น พอเกิดขึ้นมาแล้ว สมบัติต่างๆหรือปัจจัยเครื่องอาศัยของชีวิตนี้ ต้องแสวงหา ไม่ใช่เกิดได้เองเหมือนอย่างสมบัติทิพย์อยู่บนสวรรค์ อะไรอะไรต้องแสวงหาทั้งนั้นเลยต้องทำการทำงาน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ต้องใช้ความคิดความนึก อะไรทำอย่างไรจึงจะได้เงินทองเข้าของมา เลี้ยงตัวและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ เมื่อคิดเห็นลู่เห็นทาง ว่าจะได้เงินได้ทองมาแล้วก็เอาละดิ้นลงมือทำไป หนักเอาเบาสู้ อดกั้นทนทานต่อ ความยากลำบาก สู้กันไปอย่างนั้นแหละ เกิดมาในโลกนี้นะ แต่บางที ทำไปทำไป ไม่ได้ผลตามเป้าหมายก็มี เช่นอย่างทำการค้าขายอย่างนี้ บางทีก็ขาดทุนยุบยับไปเลย แต่พวกชาวนาชาวสวนก็เหมือนกัน ทำไปบางปีก็แล้งข้าวตายหมด เอาก็มาทนทุกข์ทรมานกัน หาข้าวมาเลี้ยงกัน หาเงินหาทองมาซื้อข้าวเลี้ยงกัน บางรายก็เอาเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บ้านวอดวายไปหมด ไม่มีอะไรเหลือ ต้องอาศัยเพื่อนบ้านช่วย เหลือพอประทังชีวิตไป บางทีก็โจรปล้นบ้าน เอาเขาเก็บเอาของที่มีค่าไปหมด สารพัด สิ่งที่ให้ผิดหวัง การเกิดมาในโลกนี้นะ ทุกคนนั้นควรพิจารณาให้เห็นโทษของ การเกิดมาในโลกนี้นะ ปรารถนาสิ่งใดที่จะให้ได้สมหวังนั้น นับว่ามีน้อยเต็มทีเลย ถ้าว่าเราปรารถนาสิ่งใด มันได้สมหวังแล้วมันจะมีใครเป็นทุกข์เป็นร้อนแล้ว ในโลกนี้นะ มันจะอด อยากขาดแคลนอะไรแล้ว ก็เพราะเหตุที่ว่าปรารถนาสิ่งใดมันไม่ได้สมหวังนั่นแหละ มันถึงได้เดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้นะ อันผู้ที่จะไปสวรรค์ได้ มันต้องพิจารณาเห็นโทษแห่ง ความเป็นอยู่ในโลกนี้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เมื่อ บุคคลมาเห็นโทษอยู่ในโลกอันนี้แล้ว ก็มาเห็นคุณแห่งการพ้นจากโลกนี้ไป เห็นคุณ เช่นว่าเมื่อบุญบารมียังไม่เต็ม บรรลุพระนิพพานยังไม่ได้ บุญกุศลอันนี้ก็จะนำไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง ได้รับความสุขความสบาย ยิ่งกว่าความเป็นอยู่ในโลกมนุษย์นี่หลายร้อยหลายพันเท่า มันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยบุคคลที่ไปสวรรค์ได้ มันก็ต้องมาเห็นโทษเห็นทุกข์ภายในโลกสงสารอันนี้ เหมือนอย่าง นาง ปฏิปูชิกาแต่ครั้งพระพุทธเจ้านั่น นางปฏิปูชิกานี่ แต่ชาติก่อนนั้นก็ได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยได้ทำบุญให้ทานรักษาศีล ฟังธรรม ตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปเป็นภรรยาของมาลาเพรีเทพบุตร ร่วมกับเทพธิดาอื่นๆวันนี้วันหนึ่ง ไปชมสวนดอกไม้ชมสวนอุทยานกัน พอดีนางเทพธิดา ตนนี้แหละขึ้น ต้นไม้เก็บดอกไม้ ส่งลงมาให้ เทพบุตรผู้เป็นสามี เมื่อเก็บไปเก็บมาแล้ว ไม่ทราบยังไงอายุมันก็หมดลงปัจจุบันทันด่วน เลยจุติ ลงมาเกิดในโลกนี้ มาเกิดอยู่ในตระกูลหนึ่งเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญวัย ใหญ่โตมาแล้วก็มีสามี มีลูกอยู่4 คน แต่ว่า นางนั้นระลึกชาติหนหลังได้ พอมาเกิดในโลกนี้แล้ว มาได้พบกับความยุ่งยากลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพแย่งซื้อแย่งขายกัน ก็เลยเบื่อ วันนี้ก็คิดทำบุญกุศล ที่จะให้ได้ไปเกิดในสำนักสามีต่อไปอีก เพื่อนก็เลยมาอาสาเป็นแม่ครัว สมัยครั้งพุทธเจ้านั้นเขาก็สร้างโรงครัวไว้เหมือนกันแหละ แต่มันไม่มี แม่ชีแม่ขาวอย่างทุกวันนี้ มีแต่ผู้บวชเป็นนางภิกษุณี เมื่อบวชเป็นนางภิกษุณีแล้วจะไปทำครัวอย่างนั้นก็ไม่ได้ ต้องเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพ แต่ในสมัยนั้นพระเณรมันมาก อาหารใน โรงครัวหรือว่าอาหารที่ญาติโยมนำไปถวายในวัด ก็ไม่พอแจกกันก็มี ดังนั้นผู้มีกำลังทรัพย์ก็ไปจัดสร้างโรงครัวขึ้นไว้ ใกล้กับวัดนั้น วันนี้ก็ประกาศหาแม่ครัวใครสมัครใจอยากเป็นแม่ครัว อยากทำบุญแบบนี้ก็เชิญ นางปฏิปูชิกานี่ เพื่อนได้ทราบเข้าก็เลยสมัครมาเป็นแม่ครัว ทำอาหาร ถวายพระ พระองค์ใดหรือพระหมู่ใด ไปเที่ยวบิณฑบาตแล้วไม่ได้อาหาร ก็ไปแวะโรงครัวนั้น นางปฏิปูชิกานี่ก็จะจัดอาหารนั้นถวายพระเหล่านั้นให้ฉัน แต่ว่าก่อนที่จะถวาย ก็ยก อาหารยกพาสำรับหม้อที่ใส่อาหารนั้น จบศีรษะแล้วก็อธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลอันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดในสำนัก สามีของข้าพเจ้า เมื่อกล่าวคำอธิษฐานหรือว่าปรารถนาอย่างนี้แล้ว ก็จึงถวายอาหารแก่พระสงฆ์ ทำอย่างนั้นเรื่อยมา ท่านอยู่มาวันหนึ่งแกเจ็บป่วยลง กระทันหัน เลยกลับไปบ้าน พอกลับไปบ้านก็เลยถึงแก่กรรมไป พอถึงแก่กรรมไปแกก็ไปเกิด สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนเดิมเลยแหละ ไปเกิดขึ้นที่ต้นดอกไม้ ที่เพื่อนเคยขึ้นมาแต่ก่อนนั้นน่ะ ในว่าหญิงคนนั้นน่ะมาเกิดในมนุษย์โลกนี้อายุประมาณ40 ปี แล้วตายไป ไอ้พวกเทวบุตรพวกเทวดาที่ ไปชมสวนอุทยานนั้นยังไม่กลับที่พักเลย ยังสนุกสนานกันอยู่สวนดอกไม้นั่นเนี่ย พอผู้หญิงคนนี้ตายไปก็ไปเกิด ขึ้นที่นั้น เพื่อนเห็นเข้า ก็เลยถามว่าเอ๊ะเมื่อตะกี้นี้แกไปไหน อ๋อฉันจุติไปเกิดในโลกนู่นว่างั้น ในโลกมนุษย์นู่น มานี่ พาลาเพลีเทพบุตร มาลาเพลีเทพบุตรนั่นก็ถาม เป็นยังไงแล้วความเป็นอยู่ของมนุษย์ของชาวมนุษย์ สบายดีไหม ฝ่ายนางเทพธิดานี่ก็ตอบว่าไม่สบายเลย เพราะเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์นี่มีแต่ทำการทำงาน ไม่ได้หยุดได้หย่อน อะไรอะไรก็ขวนขวายหาเอาหมด มันไม่ได้เกิดเอง เหมือนเมืองสวรรค์นี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น่าละอาใจเกี่ยวกับหมู่มนุษย์นี่เบียดเบียนกัน ไม่ให้อภัยต่อกันและกัน อันนี้น่าเบื่อหน่ายจริงๆ พาลาเพเลียที่พระเทพบุตรได้ฟังอย่างนั้นก็สลดใจ ว่า เมื่อถามถึงอายุของมนุษย์ นี่ก็ นางเทพธิดานั้นก็ตอบว่าอายุของมนุษย์ ไม่เลย100 ปี100 ปีเมืองมนุษย์นะ เทพบุตรก็กล่าวคำสังเวชสลดใจ ว่ามนุษย์เรานี่มัวเมาประมาท มีอายุน้อยนิดเดียวหนึ่ง ก็ยังพากันมัวเมาประมาท ยังเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ยังไม่ตั้งใจต่อบุญต่อกุศล ศีลธรรมอันดีงาม น่าสังเวชสลดใจจริงๆ นี่แหละนี่ที่เล่าเรื่อง ผู้หญิงคนหนึ่งแต่ครั้งพระพุทธเจ้า มาสู่การฟังในที่นี้ ก็เพื่อที่จะให้รู้ว่า อันบุคคลผู้ที่จะไปสวรรค์ได้นั้น ก็ต้องมาเห็นโทษแห่ง ความเป็นอยู่ในโลกนี้ โลกสันนิวาตอันนี้ เต็มไปด้วยความยุ่งยากลำบาก ผู้มีปัญญาทั้งหลายพิจารณาแล้ว ก็จึงได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้น เมื่อเบื่อหน่ายไม่ใช่เบื่อหน่ายเฉยๆ ก็ต้องขวนขวาย ทำบุญกุศล ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เมื่อทานมีแล้ว ศีลยังไม่มีก็พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เมื่อศีลห้ามีแล้ว ศีลอุโบสถยังไม่ได้รักษา ก็เพียรพยายามรักษาศีลอุโบสถ ในวัน8 ค่ำ 15 ค่ำ ให้ได้ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นเอง ภาวนายังไม่มี ก็พยายามภาวนา พยายามฝึกฝนอบรมจิตนี้ ให้เข้าถึงความสงบระงับ แม้จะสงบอยู่ได้เป็นครั้งเป็นคราว ก็ยังนับว่าดีกว่าไม่ทำเลย ดีกว่าไม่ฝึกฝน จิตใจตัวเอง ซึ่งปล่อยให้มันฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่ทั้งวันทั้งคืน ไอ้ใจเป็นอย่างนั้นนี่ไม่มีทางเราจะไปสวรรค์ได้ ผู้จะไปสวรรค์ได้มันก็ต้องมา ฝึกจิตใจของตนให้สงบ มานึกถึงบุญถึงคุณพระรัตนตรัย อันตนนับถือว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ นี่เสมอเสมอไป พยายามประคับประคองใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ อันนี้ให้ได้ เช่นนี้แหละ เมื่อเวลาเจ็บหนักลง จวนจะตายอย่างนี้ จิตใจมันก็ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ เพราะว่ามันได้ฝึกไปตั้งแต่ ยังมีเรี่ยวแรงดีอยู่ นี่แล้ว ฝึกเอาจนชิน จนว่าใจนั้น มั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างเดียว เกลียดต่อบาปความชั่วต่างๆเสมอไป ไม่ยินดีต่อบาปอกุศลต่างๆเลย นี่แหละ การฝึกฝนจิตใจ อย่างนี้แหละ ถึงจะไปสวรรค์ได้ หลังจากหมด อายุของความเป็นมนุษย์แล้ว ดังนั้นพุทธบริษัทจึงไม่ควรประมาท เพราะว่าความสุขนั้น มันมีเป็นขั้นๆไป ไม่ใช่ว่ามีขั้นเดียวเท่านี้ สำหรับบุคคลผู้ที่ยังสร้างบารมีไม่เต็ม ก็จะต้องได้รับความสุขเป็นขั้นๆไปก่อน เช่นมนุษย์สุขเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้รับความสุขสบายขนาด นี้แล้ว ก็ยังไม่จุใจ ยังพิจารณาเห็นว่า ความสุขในโลกนี้เจืออยู่ด้วยทุกข์มากมาย ไม่ใช่เป็นสุขล้วนๆก็จึงได้เบื่อหน่ายต่อความสุขไม่ติดไม่คล้องอยู่ใน ความสุขในโลกอันนี้ สละเวลาเข้าวัดเข้าวา ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า จำศีลห้าศีลอุโบสถ อย่างนี้ อบรมจิตใจให้ โน้มน้าวไปในทางบุญทางกุศลให้มากๆอย่าให้มันไปเกาะไปคล้องอยู่ ในโลกสงสาร ผู้ใดตื่นตัวแล้วจะต้องปฏิบัติธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี้ พยายามบำเพ็ญข้อปฏิบัติสามประการนั้นให้เป็นไป พร้อมๆกันไป เช่นทานมีแล้ว ก็มีศีลด้วยคือไม่ทำบาป บุคคลผู้ให้ทานนี่ย่อมเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา คนใจบุญคนมีเมตตาจึงค่อยให้ทานได้ เมื่อมีเมตตาอย่างนี้มันก็มีศีลได้ ก็ไม่เบียดเบียนใคร มันต่อเนื่องกันอย่างนี้ข้อปฏิบัติเหล่านี้นะ เมื่อมีศีล แล้วอย่างนี้จิตใจ ได้รับความสงบเยือกเย็นเพราะอานิสงส์ศีล อย่างนี้แล้ว มันก็เป็นเหตุให้สนใจอยากภาวนา อยากแสวงหาความ สงบ ของจิตใจให้ยิ่งไปกว่านี้ ก็เป็นเหตุให้สนใจในการฟังการศึกษาในเรื่องทางภาวนา เมื่อรู้แนวทางแล้วก็ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติไป เมื่อชำนาญควบคุมจิตใจได้แล้ว อย่างนี้มันไม่เฉพาะแต่เวลาไปสงบอยู่นั่งภาวนาอยู่เท่านั้น แม้ออกจากการนั่งสมาธิมาแล้ว จะยืนอยู่ก็ดีเดินไปก็ดีนอนอยู่ก็ดี ก็มีสติประคองจิตใจนั้นให้สงบให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ ให้ได้เสมอเสมอไป อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในข้อปฏิบัติ ทั้งสามประการนี้พร้อมๆกันไปเลย ถ้าหากว่าขาดอย่างว่าขาดภาวนาอย่างนี้นะ ถ้าขาดภาวนาแล้วก็หมายความว่าขาดการควบคุมจิตตัวเอง ปล่อยให้จิตมันฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป เช่นนี้ อันการรักษาศีลนั่นมันก็ได้บ้างเสียบ้างเศร้าหมองไป เพราะเหตุว่าใจมันไม่ตั้งเป็นปกติอยู่ได้ แม้การให้ทานก็เหมือนกันถ้าหากว่าใจมัน ไม่สบายใจมันไม่เบิกบานปลอดโปร่งแล้ว บางทีก็เลยให้ทานไม่ได้ซ้ำก็มี อันผู้ที่จะให้ทานได้นั้นต้องมีใจเบิกบานผ่องใส ต้องเชื่อผลแห่งทานจริงๆอย่างนี้แหละ ต้องเชื่อผลแห่งทานจริงๆว่าทานนี้ แปลว่าการให้ การให้นั่นมันก็ต้องมีการเสียสละ การเสียสละนี่ มันต้องเสียสละความตนี ความหวงแหนออกจากจิตนี่ซะก่อน เมื่อความตนีระงับไปจากจิตใจนี้แล้ว มันจึงสละวัตถุสิ่งของภายนอกให้เป็นทานไปได้ นี่เพราะฉะนั้นการ ที่เรา สละวัตถุสิ่งของ ที่ควรให้ควรบริจาคทานได้นี่ มันก็ทำให้ความโลภความตนี อันหมักหมมอยู่ในจิตใจนั้นเบาบางลง เป็นอย่างนั้น การรักษาศีลก็เหมือนกัน เมื่อรักษาไปไม่ให้มันขาดไม่ให้มันด่างมันพร้อย เช่นนี้นะ บุคคลผู้นั้นต้องเป็นผู้มีเมตตากรุณาธรรมอยู่ในใจ ก็จึงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องไปได้ ไม่คิดเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายแหละคนมีเมตตาจิตนะ ทั้งมีปัญญาด้วย มีปัญญาคิดเทียบเคียงชีวิตของตน กับชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเทียบกันไป เราฉันใดบุคคลอื่นสัตว์อื่นก็ฉันนั้น เรามีความปรารถนาดีอย่างไร บุคคลอื่นและสัตว์อื่นเขาก็มีความปรารถนาดี เหมือนกับตนนี่เอง เมื่อปัญญาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เว้นจากการเบียดเบียนได้ก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เป็นอย่างนั้น บุคคลผู้เห็นโทษแห่งความหลง ไอ้ความไม่รู้ จริงเห็นแจ้งในธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นนะ มันนำให้คนเราหลงทางเดินของชีวิต ทำให้เดินทางผิดไปเห็นผิดเป็นชอบไป เมื่อเห็นผิดเป็นชอบไปแล้วมันก็ได้รับแต่ความเดือดร้อน ไม่ได้รับความ สุขความสบายใจหรอกคนเราถ้ามีความเห็นผิด คิดผิดทำผิดพูดผิดไปแล้วมีแต่ความเดือดร้อนเป็นผล บุคคลผู้มาเห็นโทษแห่งความหลงความเห็นผิดดังกล่าวมานี่นะ จึงได้ศึกษาสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า จนรู้อุบายวิธีแก้ความหลงเหล่านี้ ด้วยการทำสมาธิภาวนา เจริญพระกรรมฐาน มีอานาปานสติเป็นต้น ดังที่อธิบายมาแล้วแต่ก่อนนั่นแหละ อย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติไปด้วยความไม่ประมาท ก็จะได้ประสบความสุขความสงบดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้